ไอ้โง่เอ้ย คิดว่าจะหนีรอดจากตาข่ายสวรรค์ไปได้หรือไง แกซ่อนวัตถุโบราณไว้ที่ไหนกันแน่ เฮ้อ ไอ้เวรเอ้ย แกคิดว่าฉันจะยอมบอกแกง่ายๆหรือไง ไอ้คนปากดีนี่ ใจเย็น ตอนนี้เราต้องติดต่อกับกองทัพหลักก่อน เราจับตัวปีศาจแห่งแดนเหนือได้แล้ว ขอยืนยันพิกัดด่วน ยืนยันพิกัดแล้ว กำลังรีบไป แกนี่มันอึดชะมัด ขนาดโดนตัดแขนไปแล้วยังทนได้อีก ว่าแต่ทำไมปีศาจแห่งแดนเหนือ ถึงต้องการวัตถุโบราณที่ฝ่าบาทตามหาด้วยล่ะ จะมีเหตุผลอะไรอีกเล่า ก็แค่ซวยเท่านั้นแหละ เพราะไอ้บ้านี่คนเดียว เราถึงต้องลำบากตั้งไม่รู้กี่วัน ไหนๆก็อุตส่าห์ลำบากขนาดนี้แล้ว งั้นขอสนุกกับมันให้เต็มที่ก่อนที่กองทัพหลักจะมาถึงก็แล้วกัน เตรียมใจไว้ให้ดีเถอะไอ้ปีศาจแห่งแดนเหนือ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าแกจะอ้อนวอนขอร้องฉัน ฉันจะฆ่าแกทิ้งซะ มาโยนเหรียญกันดีกว่า ว่าใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เอาละถ้าอย่างนั้น ถ้าออกหัว ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เฮ้ย ไม่มีทาง จะจบลงทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้ ผู้ล้มเหลวในการปลุกพลังคนแรกของตระกูลเดรเกอร์ ฉันคือซีกเดรเกอร์ ทั้งๆที่เกิดมาในตระกูลนักฆ่ามังกรโด่งดัง แต่กลับไร้ซึ่งพรสวรรค์ในการใช้ออร่า ล้มเหลวในการปลุกพลังออร่าที่อัศวินทุกคนล้วนทำสำเร็จ ถูกปฏิบัติเหมือนกับขยะ และถูกขับไล่ออกจากตระกูล ดังนั้นเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันก็พร้อมที่จะทำมันทั้งนั้น มีคนเคยกล่าวไว้ว่า หากไล่ตามเพียงแค่พลังแล้วก็ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่า ไอ้เรื่องพันนั้นน่ะ ออกหัวเว้ย เฮ้อ มันเป็นเพียงแค่ คำพูดของพวกมีอำนาจเท่านั้น ส่วนคนอ่อนแอน่ะ ก็ต้องถูกคนแข็งแกร่งเหยียบย่ำและช่วงชิงต่อไป นี่คือสัจธรรมของโลก แม่งเอ้ย นึกว่าจะหนีไม่รอดแล้วสิ อะไรกัน หมอนั่นมันเพิ่งจะต่อแขนเข้าไปงั้นเหรอ เป็นพวกนอกรีตสินะ น่าขยะแขยงสิ้นดี จะอะไรก็ช่าง ถ้าตัดคอซะ ยังไงมันก็ตายอยู่ดี บัดซบเอ้ย แบบนี้คง ไม่รอดแน่ๆถึงจะแค้นไม่ได้ แต่แค่ขโมยวัตถุโบราณที่พวกจักรวรรดิหมายตาได้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว ขอโทษนะอลิเซีย ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าจะปลุกพลังโบราณให้ตื่นขึ้น วิญญาณของเอลดอร์ดราก้อนจะสลักลงบนวิญญาณของผู้ที่ถูกเลือก คำสั่งฉุกเฉินทำงาน ซีกเดรเกอร์คุณจะยอมรับหรือไม่ กำลังจะตายอยู่แล้วแท้ๆ ยังจะต้องมาได้ยินเรื่องไร้สาระอีก คุณจะยอมรับหรือไม่ หนวกหูนะ จะทำอะไรก็ทำ ยืนยันการยอมรับของผู้ถูกเลือกแล้ว พลังที่ผูกสัญญาไว้หลังจากทำงานแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับได้อีก กำลังเข้าสู่การนับถอยหลัง ทั้งๆที่มันควรจะเป็นแบบนั้นแต่พอลืมตาขึ้นมากลับกลายเป็นแบบนี้เฉยเลย ย้อนเวลากลับมางั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ จนถึงเมื่อกี้นี้ยังสัมผัสถึงดาบที่แทงทะลุท้องได้อยู่เลย ก็ว่าทำไมที่นี่มันถึงได้คุ้นๆ ที่แท้ก็คือโยรัมนี่เอง โยรัมสถาบันฝึกสอนของตระกูลเดรเกอร์ นักฆ่ามังกรเดรเกอร์ ตระกูลเดรเกอร์เป็นหนึ่งในสามตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นตระกูลที่สืบสายเลือดจากวีรบุรุษผู้ปราบมังกรชั่วร้ายบาฮามุต และกอบกู้ทวีปในสงครามเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน นำโดยนักฆ่ามังกร เทราคารเดเกอร์ ด้วยเหตุนั้นสายเลือดของเดเกอร์จึงได้รับพรแห่งออร่า ทุกคนในสายเลือดสามารถปลุกพลังออร่าได้อย่างง่ายดาย และกลายเป็นอัศวินชั้นสูงตามอายุ ยกเว้นฉันแหละนะ ระบบการจัดการกำลังเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง ฮะ ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า กำลังตรวจสอบระดับวิญญาณของผู้ถูกเลือก ยืนยันว่าวิญญาณของผู้ถูกเลือกตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิญญาณของเอลเดอร์ดราก้อน จะรวมเข้ากับวิญญาณของผู้ถูกเลือกอย่างสมบูรณ์ ได้รับสิทธิ์บางส่วนของระบบยินดีที่ได้พบซีกเดรเกอร์เปิดใช้งานการดูหน้าต่างสถานะ มีอะไรเหมือนกับภาพเวทมนต์ปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมดเลย หรือว่าจะมีใครใช้ artifact อะไรอยู่ เปิดหน้าต่างสถานะ หน้าต่างสถานะผู้ดูแลระดับล่างชื่อซีกเดรเกอร์ class Healer ระดับ rare ฉายาผู้ได้รับพรแห่งความเจ็บปวด skill Healing จิตสงบนิ่งฟื้นฟูพลังร่างกายประสาทสัมผัสเฉียบคม skill แทงจุดสำคัญระดับ B หันสะบั้นระดับ B พิฆาตในดาบเดียวระดับ D skill เผ่ามังกรไม่สามารถดูได้ใช้สิบแต้มเพื่อปลดล็อก แต้มกำศูนย์ มันโปร่งใสเหมือนกับภาพเวทมนต์เลย ส่วนวิธีใช้ก็คล้ายๆกัน อีกทั้ง class skill ยังมีพวกคำศัพท์ที่ไม่ได้ใช้ในยุคปัจจุบันอีก เหมือนเมื่อก่อนท่านอาจารย์เคยบอกเอาไว้ว่า คนในสมัยโบราณจะแบ่งแยกความถนัดของแต่ละคนออกเป็นคลาส และฝึกฝนเทคนิคที่เรียกว่า skill ที่เหมาะสมกับคลาสนั้นๆ เพราะฉะนั้นแกที่เป็น class healer จงใช้ skill ที่เรียกว่า healing ซะ หลังจากการปลุกพลังก็ถูกบังคับให้ฝึกจนเกือบตาย เป็น healer นี่คงจะอึดมากเลยสินะ เอาเถอะ ถ้าตามหน้าต่างสถานะนี่ ก็หมายความว่าฉันเป็น healer ถ้าอย่างนั้นลองทดสอบดูหน่อยก็แล้วกัน ใช่จริงๆด้วย ในชีวิตที่แล้วตอนอายุ ยี่สิบ หลังจากเปิด Aether Hall ฉันก็ได้กลายเป็น healer ถ้าอย่างนั้น เหมือนกับที่คิดเอาไว้เลย Aether Hall สามารถเปิดออกได้ แค่นี้ก็มั่นใจได้แล้ว ถึงร่างกายที่ฝึกฝนมาอย่างหนักได้หายไป แต่ก็ได้ย้อนเวลากลับมา โดยที่ยังคงมีทักษะและความทรงจำอยู่ ซึ่งแสดงว่าตัวฉันในตอนนี้ได้ไปไกลกว่าสมัยก่อนแล้ว และเพื่อที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ ฉันจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองมีทักษะอะไรบ้าง ขออนุญาตครับนายน้อย ฮะ แกล้งทำเป็นไม่อยู่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ เวละสิ ยังดูไม่เสร็จเลย แล้วจะลบมันออกไปได้ยังไงเนี่ย ขออนุญาตเข้าไปนะครับนายน้อย เดี๋ยวก่อน จนป่านนี้แล้วยังไม่เตรียมตัวอีกล่ะครับ นายน้อยกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ เด็กเกอร์ คนรับใช้ส่วนตัวของซิก เด็กเกอร์ เตรียมตัว เตรียมตัวอะไรอะดูเหมือนจะไม่เห็นสินะ ดีละ นี่ท่านไม่รู้จริงๆหรอครับ นายน้อย จะว่าไปแล้วตอนเด็กๆ ฉันก็กลัวเด็กเกอร์มากเลยนี่นะ ถึงแม้จิตใจจะอายุสามสิบกว่าแล้ว แต่ความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในร่างกายก็ยังลบไม่ออก ใช้ class skill จิตสงบนิ่ง ฮะ ความกังวลหายไปในพริบตา class skill จิตสงบนิ่ง ทำให้จิตใจของผู้ใช้สงบนิ่งไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ อืม แบบนี้ก็เรียก skill ได้เหรอ ใช้งานอัตโนมัติซะด้วย สะดวกดีนี่ ผมบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ว่างานในครั้งนี้สำคัญมาก นี่ฟังอยู่หรือเปล่าครับนายน้อย แน่นอนสิเด็กเกอร์ นายคงหมายถึงการทดสอบแพนคลาเทียนใช่ไหม